ใครจะเล่านิทานนะคะเล่านิทานเรื่องอะไรคะ
เรื่องค่ะ
ให้ดูด้วยลูกหมูเป็นยังไงให้ดูหน่อย
เรื่องหมูจังตัวไหนดีจ๊ะ
หมูสามตัว มันอยู่ในป่าล่ะคะ
ไม่แก่
มาคะอยู่ในป่าเลยลูกหมูของแม่ นี่ก็ลูกหมูหนึ่งตัวอยู่บนตักแม่นี่ลูกหมูใคร
เจอกู
ไหน
ลูกหมูตามปลากินหมาป่า
พูดให้ฟังหน่อย
เราจะเปิดให้ดูนะ
โอเคค่ะ
นี่ คุณยายอยู่ไหน เฮ้ย
หืม
คุณยาย ฆ่าแมว
แมว <laughs> ไหนดูสิเปิดดูสิ
ลูกหมูกินอะไร
กินอะไรคะถ้าคอแห้งลูกหมูจะกินอะไรคะ
กินดุมนม
กินนมแล้วทำอะไรอีกคะ
ดุมไอติม
ไอติม
กินช็อกโกแล
กินช็อกโกแลต
ต กินมาไม้
กินมาไม้เหรอกินอะไรอีกคะ อันนี้น้องน้อย น้องน้อยไข่
ในต้นไม้ น้ำ
น้องน้อยฟังด้วย
ช่วงนาช่วงนา มาเป่าเป่า
ไปไหนวะ